สวัสดีสวีดัต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม <coughs> ก็เหมือนเดิม ปวดหลัง <laughs> เจ็บหลังปวดหลังนะครับ วันนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้มากหรอกครับ ก็แกกๆ ก็มา ดู Toyota Camry นะครับ ACV 40 ปี 2007 ก็ ยกเครื่องใส่ <coughs> ประกอบช่วงล่าง ได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าเจ็บหลังโอ้ เวลาจะก้มทีจะนั่งที <laughs> อ้อยอ้อยอ้อยนะครับ เปลี่ยนจานดิส เปลี่ยนลูกปืนล้อ เปลี่ยนเพลาขับ เปลี่ยนแหลก เปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนเครื่อง เหลือข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวจะเก็บข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน เก็บข้างหน้าให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่หม้อน้ำนะครับ อันนี้กล่องยังไม่ได้ใส่กล่องอยู่ในรถ หม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะ แล้วก็แผงแอร์ <coughs> ก็กินยาครับ กินข้าวกินยาแล้ว <laughs> ก็ออดๆแอดๆช่วงนี้นะครับ โอ้นาวาร่าลูกค้าก็ยังอยู่นะครับ ทำเสร็จแล้วลูกค้าฝากไว้ก่อนนะครับ ลูกค้าฝากไว้ลูกค้าไปต่างจังหวัด ขยับออกไปจอดนะครับกลางวันก็ขยับออกไป ถ้าไม่มีงานก็จะจอดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีงานก็จะเอาออก แต่อันนี้มันไม่ได้มีงานอะไรแล้วนะครับ <coughs> ไม่ได้รับรถเข้ามาทำเลยนะพอดี มันก็มีลูกค้าให้จะให้ทำครับ แต่ผมไม่ได้ทำไม่ได้รับเลย เพราะว่า มันเจ็บหลังนะครับ <coughs> เจ็บหลังแล้วก็มันจะพานนี่ไม่สบายด้วย คันนี้ขนาดคันนี้ จริงๆมันจะทำอะไรได้เยอะแยะแล้วนะครับ แต่ก็ต้องมา พอมันเจ็บก็ต้องนั่งนิ่งๆนะครับ พอมันเจ็บเราก็ต้องนั่งนิ่งๆสักพักนึงแล้วก็ทำต่อ ถ้า อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ถ้าอยู่เฉยๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอให้มัน เดี๋ยวทำพอทำกันนี้ให้มัน ได้ แต่ถ้าเรายืนทำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราก้ม เราเอื้อมเนี่ย มันจะเจ็บ ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าอยู่เฉยๆงานมันจะไม่เสร็จ มันต้องทนทำครับตอนนี้กัดฟันทนทำไป เพราะว่ามันนานแล้วนะครับคันนี้ <coughs> ถ้า หลังไม่เจ็บไม่ปวดไม่ป่วยไม่สบาย ไม่เป็นอะไรเลย มันไปเสร็จตั้งนานแล้ว นะครับ มีเงินก็หาแต่หมอนะครับ ช่วงนี้ <coughs> เนี่ยเสร็จคันนี้แล้วก็เหลือเซฟิโลอีกคันหนึ่ง เซฟิโลก็ ทำแต่สายไฟครับจอดเป็นปีแล้ว มัน <coughs> เห็นแล้วมัน ยังไงก็ไม่รู้ <coughs> พอยิ่ง ร่างกายไม่ปกตินี่ หลายคนนะครับหลายอู่ นะครับ เท่าแก่อู่เนี่ยที่เคย ทำมาก่อนแล้วมีลูกน้องทีหลัง บางคนบางเท่าแก่บางคนก็ยังทำงานนะครับก็ยังเจ็บหลังบ้างอะไรบ้างก็มีนะหลายคนนะครับ บูเยอะไงบูเยอะไปหน่อย เมื่อก่อนผมก็บูเยอะไปหน่อยครับ เรียบร้อยครับ พออายุเยอะๆกระดูกกระเดี่ยว นะครับ นี่เบียร์เบอร์แล้วก็ไม่ได้กินแล้วนะครับ เลิกกินแล้ว กินไม่ได้แล้วนะครับ จะตามอาจารย์ชายบ้านนาไปติดๆแล้ว <laughs> ครับ <coughs> มีเพื่อนเป็นชายบ้านนาแล้วหลังๆนี่กระดูกกระเดี่ยว เการรับประทาน อย่าว่าแต่ผมเลย สวยๆจารัตก็เป็นเกาแล้ว <laughs> กินอะไรกันไม่ค่อยได้ครับช่วงนี้หลังๆนี้ก็มีแต่ดูแลสุขภาพตัวเองกันหมดแล้วนะครับ คนที่ทำใช้แรงงานมาบ่อยๆนานๆนี้เยอะ ถ้าร่างกายเขาดีก็ดีไปแล้วถ้าร่างกายรับไม่ได้ ก็มีเจ็บป่วยนะครับพออายุเยอะ เนี่ยปกติอะงานเยอะนะครับ ปกติในงานเต็มบ้านเนี่ยนี่โล่งมาแล้วนะครับ โล่งมาแล้ว ก็มีแต่วีโก้คันนี้ครับที่เอาไว้ขี่ซื้ออะไร เดี๋ยว <coughs> ทำเสร็จก็จะเอารถคันเขียวเข้ามา ทำเครื่องนะ แล้วก็พักผ่อนสักหน่อยนะครับเดี๋ยวไล่เก็บคันนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เก็บคันนี้เสร็จ ผมจะทำเท่าที่ทำได้ครับเพราะว่าตอนนี้ร่างกายมันไม่ได้แล้ว <coughs> มันไม่ไหวแล้ว แต่ถ้านอนเฉยๆมันก็ไม่หายนะครับนอนเฉยๆก็ไม่หายเลย ปวดร้าวอยู่นั่นแหละแค่ลุกนี่ก็ลำบากแล้วแค่นั่งที่ เวลาจะพูดอะไรนี่ก็ เสียงก็แหบๆแล้วช่วงนี้ครับ ประมาณนั้นแหละนะครับเดี๋ยวไว้ หายดีก่อนแล้วค่อยกลับมาหาทำงานใหม่นะ ช่วงนี้เก็บงานคันนี้เสร็จก็จะพักผ่อนนะครับ เก็บงานเสร็จพักผ่อนเคลียร์บ้าน ทีแรกว่าจะทำบ้านทำอะไรใหม่นะครับน่าจะได้ทำปีหน้า ถึงจะได้ทำนะครับ เราจะเอาดินมาถมที่ก่อน นี่ถมที่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะที่มันต่ำ เนี่ยครับ ฝั่งนู้นนะครับ นั่นแหละที่มันต่ำ จะหาดินมาถมก่อนนะแล้วก็ ย้าย ได้ครับ ครับ